ห้ามพลาดนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะต้องกลับมาเล่น Duo Farm คูณสอง ยี่สิบห้าพฤษภาแจกฟรี เอ เอ็กซ์ สุดเท่พร้อมที่ตกแต่งกุญแจโดเรมอนสี่ดอกสิทธิพิเศษสุ่มฟรี skin สิบห้า ครั้งสำหรับเกลือที่คุณคู่ควร
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหม
skin ฟรี เอ เค เจ็ด สี่ เอ็น และยูซัททะเลดิจิทัลรับ เอ็กซ์ พี Battle Pass เพิ่ม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และรับ skin เมื่อถึงเลเวล แปดสิบ แจกฟรีเซฟ สี่ ช่องพร้อมทั้งโบนัสนำมูลค่าการปล้นให้ถึง ห้าแสน เพื่อรับเพิ่มอีก ห้าแสน และโหมดใหม่ไล่พื้นที่ต้องห้ามและพื้นที่ล็อกดาวน์แบบดูโอชวนเพื่อนของคุณกลับมาเล่นและไม่ต้องกลัวตายเพราะของจะไม่ตกพร้อมรับสิทธิพิเศษอีกมากมายและพบกัน ยี่สิบห้า พฤษภาคม เฮ้ยเหมือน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 ได้ยินเหมือนได้ยินเสียงแต่ว่า เลงก่อนนะใช่ไหมไม่รู้ตรงไหน ไม่รู้ตรงไหน มันยิงใครบอดยิงใคร กูโซ่ของต่อ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมชาลีหมก เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเล่น Arena Breakout ในโหมดพื้นที่ต้องห้ามในเป็นที่ไร่กันนะครับด้วยปืน เอ อี เค กระบอกนี้ได้เองนะคุณผู้ชม เอ อี เค เนี่ยก็เป็นปืนที่ดีเลยนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมันสักเท่าไหร่เลยนะโดยที่ว่ามันยิงค่อนข้างที่ยากเลยครับ ยากหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปรอดูเลยครับในเกมนี้อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หากคุณลองมองหาร้านเติมเกมคุณภาพผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout อาร์ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติเพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเค เกิดตรงนี้ก็ต้องไปโน่นก่อนเลยเลยครับ เซฟคอกมานะคุณผู้ชม ใครๆก็รู้อยู่นะครับว่าเซฟคอกมาเนี่ย ค่อนข้างที่ให้ของแดงดีเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปลบ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันสักหน่อยแล้วเนี่ย แล้วผมมากับมีดใหม่ไงไม่ใช่มีดใหม่หรอกเป็นมีดเก่าแต่ว่าเหมือนเขาจะเอากลับมาขายใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถุงมือก็ด้วยนะคุณผู้ชม กินยาแก้ปวดนะครับ ไอ้บอทตอนนี้มันไม่สู้กันทุกคนมันวิ่งหนีนะ อะไรเยอะๆเฮ้ย หู ชิบหาย โอ้โห ไอ้เหี้ย อือหืออือหือ อือหือ โอ้โห ไม่ยิงกูให้ตายเลย เหลือไว้ทำหอยอะไรเนี่ย แล้วไม่มีคนฟาร์มไงผู้ชม เหี้ย มัน เงียบขนาดนั้นเลยครับแบบไล่เนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเองนะไอ้ของแดงทั้งหลายเนี่ยผมจะเอาใส่เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เกือบแล้ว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  มีใครเป็นไหมครับกุญแจแจกเหลืออย่างเยอะเลยนะครับแล้วมันจะหมดเวลาแล้วของผมอะเหลืออีกวันเดียวเองมั้ง เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับเปิดเซฟนี้บ้างเซฟ ในโมเตลบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเซฟนี้ ผมเคยเอาซีดีมายัดอยู่นะแต่ไม่แต่ไม่ใช่เปิดได้นะ <laughs> โอ้โห โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะ นะ โอเค ซี พี ยู ไอเสื้อนี่ชอบได้ของทองนะคุณผู้ชม มาดูกันตานี้ เหมือนจะ นี่นะไงเห็นไหม ไม่ใช่เล่นๆ แต่ไม่คุ้ม เอาดีถ้าของได้ไม่ออกก็ไม่คุ้มมันไม่สมควรที่จะทำคลิป เปิด ผมเคยแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ออกไง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เปลี่ยนกระสุนแป๊บ แต่เงียบๆแบบนี้มันจะไม่มีคนแล้วหรือเปล่าครับ เอ้ยยังมีคลื่นว่ะ ยังมีคลื่นแบบนี้ ชาลีขออนุญาตส่อง ส่อง คลื่นอะไรวะ เอ้ยเมื่อกี้เป็นเงาหัวใช่ไหม เฮ้ย เอ้า เขาไม่เห็นเรา ชิบหายแล้ว ผมว่า ดัก หกพัน ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวว่าเราอยู่แถวๆนี้ รอเขาวิ่งลงมาดีกว่านะครับ เพราะดูทรงเนี่ยศัตรูเนี่ยอาจจะวิ่งมาจากทางบ้านพักนู่นก็ได้นะครับ ขออนุญาตปักหลัก แป๊บ เฮ้ย มาดิ อืม มันต้องอย่างนั้นพ่อหนุ่ม ไม่เสียแรงที่นั่งรอ นะครับ เรามาดูของกันดีกว่านะครับ แต่เหมือนว่าเขาจะมีเพื่อนหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วก็น่าจะยังไม่มีนะครับ มา อาร์ พี เค แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบสี่ ว่ะ อย่างนี้ต้องเอาของตรงของแต่งมาแล้วคุณผู้ชม เซ่ ปืนน่าจะเก็บได้เท่านี้ครับ อันนี้ลูกกระสุนนะ เอ็มหกสองซะด้วยมันยิงใครตายหรอกนี้ โอ้โหไม่มีของแดงคุณผู้ชมอุตส่าห์แบบเงียบ ไม่มีของแดงกูเลยครับอันนี้ เอ็ม หกสองแล้วนะ มีเสียงปืนนะทางโน้นไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่า เพราะเราใส่หูฟังดีมานะก็เลยได้ยินไม่ใช่เราใส่มาพร้อมหมวกนะ เก็บมาเก็บมา อันนี้เนาะน่าจะเอาไปนะครับ ไปเก็บของสักครู่นะครับ ก็น่าจะเอาประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนะครับว่าไอ้ห้องนั้นเขา เปิดกันแล้วยังนะ ห้องโมเตลแปดแสนนั้น เอ้ยไม่ใช่แปดแสนตัวนี้ขึ้นเป็นล้านแล้วเว้ย คงไม่มีเพื่อนเขาหรอกเนาะ อุ้ยตรงนี้เขาบวกกันไว้เนี่ยครับ โอเค มันเปิดแล้วเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าศัตรูเนี่ยได้ของแดงไปด้วยหรือเปล่านะครับ ลองเช็คเช็คศพตัวนี้กัน <laughs> ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โหเกลี้ยงตับ เหมือนว่าข้างนอกก็ยังมีเสียงปืนยิงกันอยู่นะครับคุณผู้ชม อืมเดี๋ยวผมว่าเราอยู่ แถวๆนี้กันสักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างนอกนะ มันจะมีคนมาจริงๆแล้วครับเนี่ย ไปทางขวานี้ วิ่งเหมือนคนเลยครับ แต่พอฟังดูจากการขยับเท้าเมื่อกี้ไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่ามันมันหันมองแบบเหมือนบอทอะเหมือนวิ่งวิ่งมาอยู่ที่แล้วก็หันมองอะ น่าจะเป็นบอทครับ ไอตัวทางนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าไอตัวฝั่ง ข้างหน้าตรง ตรงลงรถขึ้นได้เอ้ย หลังมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอไอนี่คนคนจริง ขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันกระโดดนะ อืมเอาโอเค ติดอะไรไม่รู้ ขออนุญาตโอ๊ยปืนกู นี่ไง เหือ เหือ โอ๊ยตาย มาทรงมาส่องไงประมาทนะเราอะติดประมาท อืม โทษทีครับ ขออนุญาตเปิดนี้ไว้ปั๊บ เอามาครับโอ้โห ของดีใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะทิ้งกระเป๋าไว้หรือเปล่าครับ หาจนทั่วแล้วไม่มีแล้วคุณผู้ชม งั้นก็เก็บของที่อยู่ข้างหน้านี้ก็พอแล้วครับ โอ้น้อยมากเลยวะ <laughs> แต่เดี๋ยวนะครับ นี่มีอะไรนี่ มีกระสุน นี่ก็น่าจะเป็นกระสุน เต็มแม็ก เดี๋ยวผมเคลียร์กระสุนอันนี้ดีกว่า มีบอทมาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ก็แก้ปวดอีก ใจเย็นนะครับ ทิ้งไป อาร์ พี เค แล้วกระเป๋าเราโคตรเล็กอะ ดูเหมือนว่าจะต้องทิ้งอะไรไปสักอย่าง นี่จัดมาอย่างนี้ได้ไหมแล้วก็ เราเอาสไนใส่ไว้ได้ไหม โอ้โหไม่ได้อีก เนี่ยสไนใส่ไว้ไม่ได้อย่างนี้ แป๊บนึงใครทักมา น่าจะต้องเป็น เอ เค เนี่ยในการใส่กระเป๋าไว้นะเดี๋ยวเคลียร์กระสุนออกไว้ก่อน ใช่ไหม ต้อง เคลียร์กระเป๋าไว้แป๊บนึงครับ เหลือแปดนาทีคุณผู้ชม เฮ้ยหรือว่า เขาจะทิ้งไว้แถวนี้วะ แป๊บนึงนะครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงกระโดดนะ ตอนที่เขาลงมากระโดดแบบตัวเบาเลยอะบื้อ ไอ้เหี้ย นี่การฟังเสียงคนรู้ ไม่รู้จักแบบว่าเขาใส่อะไรยังไงด้วยวะเนี่ย <laughs> โหดเกิน <coughs> นี่ไง เจ็ดนาที โอเค ขออนุญาตสองเอ๊ะ ทำไมเขาถึงไม่เอาของเอาไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเขามีของดี แป๊บนึงครับ อันนี้อีก โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นปืนนะครับคุณผู้ชม ชิบหายและเกาะ โอ้โหเฮ้ย เชี่ยฟอร์ทิ้งเลย เอาปืนไปเล่นนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่ของใหม่ทิ้งของเก่าเลย โอ้ไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่งไม่ค่อยแพงแล้ว เอาไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ ไอ้บอทมานะครับ เวลาก็ยิ่งจะไม่มีอยู่คุณผู้ชม แป๊บนึง เฮ้ยเหลือหกนาที บอทนี่วิ่งกวนจังวะ อืม โอเค เฮียนี่ของก็เยอะอยู่นะ ฟอหกหมื่นกว่าบาทมันคุ้มไหมวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหพวกมึงนี่นะ เอาเรือมาอีก ได้ไหมครับ แป๊บนึง <coughs> เอาเท่าที่ได้นะครับเริ่มงงแล้วกูสับสนแล้วตอนนี้ ของอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เออ แป๊บนะ คนเล่นก็เริ่มงง เอาเป็นว่าถ้าเป็นในคลิป <coughs> น่าจะไม่มีตัวดักแล้วครับ เวลาเหลือน้อยขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมเช็คนะครับ อันนี้ ชอบเอ้ยโห สะดุ้งโหยง มันชอบมีคนดักนะไอ้ฝั่งเมื่อกี้ แล้วก็ในบ้านหลังนี้ทางซ้ายนี่ตรง แถวแถว เอ่อตู้เย็นอ่ะมันชอบมีคนดักดักคุณผู้ชม ผมเคยได้ทำคลิปดักนะตรงนี้ แต่คนไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่แต่มันมีครับมันมี แล้วก็ เพิ่งเคยเห็นเอ้ยผมเพิ่งไปเห็นคลิปหมอผีมานะ เขาดักตรงนี้กันอ่า หมอผีนี่เป็นช่องที่ทำคลิปดักนะครับ คือดักจริงอ่ะด่านแรก ผมเห็นเขาเล่นตลาดได้เขาไม่ไปตลาดอื่นเลยนะ แล้วเขาก็ทำแต่คลิปดัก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  ผมก็ได้จุดดักมาจากช่องเขาเขาเยอะอยู่ครับ ก็ดูเพลินดีครับช่องนี้ อยู่มานานเลยว่าอยู่เรียกได้ว่าอยู่มาโคตรนานเลยช่องหมอผี แต่คนดูก็มหาศาลมาก สุดยอด เอ้าอันนี้ว่างดีกว่าโอ้โห ผมผมรู้แล้วผมทำไงดีผมตัดดีกว่า <laughs> ผมตัดในช่วงที่ผมเก็บของดีกว่านะครับ แม่ ให้ผู้ชมจดจำไว้เฉพาะช่วงที่ติ่มยิงคนดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนเผื่อของแดงออกนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปไม่ค่อยบ่อยนะคุณผู้ชม ผมไม่ว่างจริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาแล้วเนี่ยผมจะมาลงทุกวันเลยนะ ลงแบบ หนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันแบบ คุณผู้ชมจะเบื่อก่อนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มา ตรงนั้นไม่มีคนดักนะต้นไม้กินคน เลื่อนไปดูได้นะครับเคยทำมาอยู่ อันนี้ตาประยศเคยได้ ของแดงนะ โอเคของเราไม่แดงไง ยิงไปสองตัวสี่แสนเก้าครับเกือบห้าแสน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับคุณผู้ชมสิ่งสำคัญในการเล่นอะไรนะเอาให้มันรอดเนี่ยผมว่า เราไม่ต้องรีบเลยนะครับถ้าเกิดจะเล่นให้รอดจริงๆนะแต่ถ้าเกิดใครจะฝึกฝีมือเนี่ยเชิญนะครับ เต็มที่เลยเต็มที่กับการยิงไปเลยครับ แต่ก็ต้องยอมรับให้ได้เวลา เวลาโดนเขาดักเวลาโดนเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ